สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกนะคะ วันนี้วันจันทร์ก็เลยใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะณชาณชานางฟ้าออนไลน์ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันแรกที่ณชาจะนำเอาประสบการณ์ที่ได้ทำออนไลน์มาเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะคะ เป็นคอร์สพื้นฐานนะคะ เขาเรียกว่าพื้นฐานการทำออนไลน์ ห้า ช่องทางค่ะ วันนี้วันแรกที่เปิดคอร์สสอนใน Facebook กลุ่มปิดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็คลิกลิงก์นะคะ แล้วก็มาเจอกันได้เลยนะคะ ก็วันนี้เป็นวันแรกก็มีผู้ที่เข้าเรียนทั้งหมดประมาณ สิบ ท่านเลย ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ และฉันก็จะมาสอนคอร์สออนไลน์พื้นฐาน ห้า ช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้ Facebook นะคะ ในการที่เราจะทำธุรกิจออนไลน์ในโลกยุคนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ต้องออนไลน์โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แล้วก็ ไลน์ ไลน์ ส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะนำมาสร้างเงินได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้มาเจอกันนะคะ แล้วก็ สาม นะคะ ไลน์ โอ เอ นะคะ เป็น ไลน์ เขาเรียกว่าเมื่อก่อนนี้จะเรียกว่า ไลน์ at Official นะคะ ไลน์ ตัวนี้จะสามารถสะสมกลุ่มลูกค้า แล้วเราก็สามารถที่จะ broadcast หรือว่าส่งข้อมูลแค่ครั้งเดียว แต่ไปถึงลูกค้าของเราทั้งหมดเลยที่อยู่ที่เรา นำลูกค้าเข้ามาสะสมไว้ใน ไลน์ นี้นะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางของ ไอ จี ค่ะ ช่องทางนะคะ ไอ จี หรือ Instagram นะคะ จะสามารถที่จะนำพาเงินให้กับพวกพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาเรียนได้เช่นใด เดี๋ยววันนี้เรามาพบคำตอบกันนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็นหน้าร้านออนไลน์ของเราช่องทางที่ห้านะคะ เป็นช่องทางที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เป็นช่องทางทางเพจนั่นเองนะคะ เพจคือหน้าร้านออนไลน์ของพวกเราค่ะ และทั้งหมดพื้นฐานออนไลน์ ห้า ช่องทางที่ณชานำมาฝากในวันนี้นะคะ รับรองง่ายมากๆเลยค่ะ เขาเรียกว่า ออนไลน์ทำง่ายนิดเดียวนะคะ กับณชานางฟ้าออนไลน์วันนี้จะมาสอนเป็นวันแรก แล้วก็เผยเคล็ดลับนะคะ ที่จะนำพาให้ทุกๆท่านนะคะนำพื้นฐานออนไลน์ ห้า ช่องทางนี้นะคะ ในการทำแบบง่ายๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จกันในโลกออนไลน์ที่เป็นยุค สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ แล้วพบกันนะคะ วันนี้ หกโมงเย็นทาง Facebook กลุ่มปิดค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ